สวัสดีค่ะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาได้สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควนนะคะ ขอเชิญพบกับการแสดงละคร โฆษณาเพื่อเชิญชวนให้ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักไว้กินเองนะคะ ทั้งนี้เพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลในครอบครัวนะคะ แล้วก็ช่วยกันต่อต้านพิษภัยของโรคโควิด-19 นะคะ เชิญชมค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อนุชไอด้าเสริมยงค่ะ
น้องเป็นอะไรมาคะคุณแม่
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องนะคะ ปวดมากี่วันแล้วคะ
ปวดมากเมื่อวานนะคะ
อ๋อ แล้วน้องมีการถ่ายอะไรไหมคะ
น้องไม่ขับถ่ายมา3 วันแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวพยาบาลจะให้เข้าไปพบคุณหมอนะคะ เชิญไปด้านนู้นค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เด็กหญิง
ชื่ออะไรคะลูก
เด็กหญิง โน้ต ไอ ด้าเสริมยงค่ะ
เด็กหญิงนุชไอดาเสมยงใช่ไหมคะ วันนี้มีอาการยังไงคะคุณแม่
น้องปวดท้องค่ะ
ปวดท้อง ปวดท้อง ปวดท้องไม่ถ่ายหรือว่าปวดท้อง ท้องเสียคะ ขยับมาใกล้ๆคุณหมออีกนิดนึงค่ะลูก
นั่นแบบปวดท้องบิดๆอะค่ะน่าจะไม่ถ่ายอะค่ะน้องไม่ถ่ายมา3 วันแล้วอะค่ะคุณหมอ
อ๋อ น้องไม่ถ่ายมา3วันแล้วใช่ไหมคะ
อ่อนท้อง
ไม่มีไข้เนาะคุณแม่เนาะน้องไม่มีไข้นะคะ
ไม่มีค่ะ
ท้องก็ปกตินะคะคุณแม่ ก็ ถ้าดูจากประวัติเนี่ย น้องปวดท้องบ่อยนะคะ สาเหตุก็ มาจาก น้องไม่ยอมทานผักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ค่อยไม่ชอบทานผักอะค่ะ
ปกติแล้วสุขนิสัยในการขับถ่ายของน้องกี่วันครั้งคะ
ประมาณ3 วันนะคะ
ประมาณ3วันครั้งนะคะ ก็ ถ้าดูจากอาการเบื้องต้นนะคะ ก็คุณหมอแนะนำว่า ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานของน้องดีกว่านะคะคุณแม่ วันนี้คุณหมอจะไม่ให้ ตัวยาไปก่อนนะคะ คุณหมอแนะนำให้คุณแม่ปรับพฤติกรรมในการรับประทานของน้องนะคะ น้องทานผักทานผลไม้ยากไหมคะ
น้องไม่ชอบเลยค่ะ
เยอะ น้องไม่ทานเลยค่ะ ที่โรงเรียนเขาให้ทานไหมคะลูก โรงเรียนทำผัก มีผลไม้มีผักให้ทานไหมคะที่โรงเรียน แต่หนูไม่ทานใช่ไหมคะ หนูไม่ชอบทานผักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กลับไปนะคะ เดี๋ยวคุณแนะนำคุณเดี๋ยวคุณหมอแนะนำคุณแม่ไปก่อนนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ไปปรับพฤติกรรมการรับประทานผักและผลไม้ของน้องดีกว่านะคะ ก็คุณแม่ก็ ดัดแปลงเมนูอาหารที่มีส่วนผสมของผัก แครอทผักคะน้า คุณแม่ก็พยายามทำให้มีอาหารที่มีสีสันงดงาม อาจจะว่าเอาลูกแครอทมาหั่นเป็นลูกเต๋าน่ารักน่ารักนะคะ ก็ เพื่อที่ว่าน้องจะได้กินง่าย ถ้าหากว่าวางเป็นผักๆอย่างนั้นน้องก็คงกินยากนะคะ ต่อไปน้องก็จะเป็นอย่างนี้ก็ แต่ว่าครั้งนี้คุณหมอแนะนำ ให้คุณแม่กลับไปปรับพฤติกรรมของน้องก่อนเนาะ เพราะถ้าคุณหมอจ่ายยาแล้วเดี๋ยวต่อไปในอนาคตน้องก็ต้องพึ่งยาตลอดไปนะคะ วันนี้คุณหมอไม่จ่ายยาให้น้องก่อนนะคะ น้องต้องกลับไปกินผักเยอะๆนะคะลูก โอเคค่ะ อาการทั่วๆไปก็ไม่มีไข้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้น้องก็สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินผักกินผักกินผักคนน่ารักกินผักทุกวันท้องปุ๊กอือไม่อืออย่างนั้นมากินผักกันอร่อยถูกใจ กินผักกินผักกินผักคนน่ารักกินผักทุกวันแก้มแดงแข็งแรงอย่างนั้นมากินผักกันอร่อยถูกใจ สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้นะคะสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องของหน่วยของการเรียนหนูน้อยชอบกินผักวันนี้คุณครูจะมาบอกเรื่องประโยชน์และโทษของคนที่ไม่กินผัก คุณครูจะถามก่อนว่าใครชอบกินผักอะไรมั่งเอ่ย
หนูชอบกินผักถั่วฝักยาว
อ๋อสุเดียน่าชอบกินผักอะไรคะ แครอทชอบไหมคะ
ชอบด้วย
ชอบด้วยแล้วก็ใครชอบผักนี้บ้างเอ่ย
หนู
อะไรผักอะไรคะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งค่ะใครกินผักนะคะประโยชน์ของคนกินผักคือจะทำให้ถ่ายง่ายถ่ายคล่องสัปดาห์ที่แล้วน้องอันดาไม่มาโรงเรียนน้องอันดาไปไหนคะ
ไปโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อไปหาหมอใช่ไหมคะน้องอันดาเป็นอะไรคะ
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องน้องอันดาไม่ชอบกินผักใช่ไหมคะ นะคะนี่แหละของโทษของคนไม่กินผักนะคะ จะทำให้ปวดท้องอึไม่ออกคนที่ไม่ทานผักนะคะก็จะปวดท้องถึงทีนี้ถ้าเรากินผักร่างกายของเราก็จะแข็ง แรงเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้การร่างกายของแรงมีภูมิป้องกันที่ดีนะคะ เราจะต้องทานผักเยอะๆถ้าเราไม่อยากทานผักเราก็นำไปทำสลัดหรือเป็นผักทอดกรอบก็ได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็เราได้เรียนรู้ประโยชน์และโทษของผักแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ลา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 เชิญมาปลูกผักสวนครัวมาปลูกผักสวนครัวเอามาทำกับข้าวเชิญมาปลูกผักสวนครัวมาปลูกผักสวนครัวเอามาทำกับข้าวลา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  ลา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  ลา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  มีทั้งผักคะนารักษาโรคตาเส้นใยมากมี มีทั้งผักคะนารักษาโรคตาเส้นใยมากมี ลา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 ลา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 อีกทั้งเรามีผักบุ้งที่ช่วยบำรุงให้ความจำดี อีกทั้งเรามีผักบุ้งที่ช่วยบำรุงให้ความจำดี ลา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 แครอทเราก็มีนะเราก็มีนะให้ผมเงางาม แครอทเราก็มีนะเราก็มีนะให้ผมเงางามอ่ะลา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  ลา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 เดินตามรอยพ่อหลวงตามรอยพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเดินตามรอยพ่อหลวงตามรอยพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียงเอาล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 า ลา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 อย่าลืมนะคะทุกท่านปลูกพืชปลูกผักปลูกรักไว้กินเองนะคะเพื่อสานสายใยรักของคนในครอบครัวและก็ต่อต้านพิษภัยจากโรคโควิด -19 นะคะด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาเดสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูลขอบคุณค่ะ